มีอะไรอีกคะ ไล่มาเลยค่ะ
Orange.
Orange, yes. มีอะไรอีกคะ
Red apple.
อืม red apple เลย
ทั้งเอาทั้งเจียว
อ๋อ เหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน
ค่ะ มีอะไรอีกคะ อันนี้อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
Tree.
Tree แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าต้นไม้
แปลว่าต้นไม้ แล้วอันนี้ล่ะคะ
อันเนี้ย
Umbrella แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรอะ Umbrella
อยากเอาอ่ะเบ้าอยาก
อย่าเอา umbrella อ่ะหันมาหาแม่กันค่ะ อันนี้อะไรคะ
ที่เหมือนคุยกัน
อ๋อ
ที่เหมือนคุยกัน
อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้อ่ะ นี่ นี่
ทาดา
Star.
ยาทาตา
อันนี้อะไรคะ
ยาทาแคว
Square Square สีอะไร
สีแบ็ค
เรียกว่า black อะไร
แบ็คทาแคว
Black square อันนี้ล่ะ
Triangle.
อะไร triangle?
อยากเอาของเป้าอ่ะ
อยากเอา umbrella.